ข้อ แปด นะคะ โลหะ M ทำปฏิกิริยากับสารละลายกรดไฮโดรคลอริก แต่ไม่ทำปฏิกิริยากับ Q ซัลเฟตนะคะ ส่วนโลหะ Q ละลายในสารละลายไฮโดรคลอริกได้ ข้อใดมีความสามารถในการ reduce น้อยที่สุด อ่ะ คราวนี้อันนี้เป็นเรื่องอะไร อันนี้เรื่องไฟฟ้าเคมีใช่ปะ คราวนี้เขาถามถึงความสามารถในการความสามารถในการ reduce ความสามารถในการ reduce แปลว่าอะไร ความสามารถในการ reduce ก็คือ reduce ก็คือความสามารถในการให้อิเล็กตรอน ถูกปะ ความสามารถในการ reduce นะ เท่ากับ ความสามารถในการให้อิเล็กตรอน โอเคปะ เพราะฉะนั้นตัวมันก็จะกลายเป็นบวก ถูกปะ คราวนี้มาลองดูโจทย์ โจทย์เขาบอกว่าโลหะ M ทำปฏิกิริยากับสารละลายกรด โลหะ M ลองคิดภาพเนาะ ต้องเป็นแบบมีบีเกอร์ มี M เป็นโลหะ อันนี้ก็แบบจุ่มอยู่ใช่ปะ อันนี้เป็นกรดไฮโดรคลอริก ถ้าทำปฏิกิริยากันมันต้องเกิดแบบไฮโดรคลอริกเนี่ย มันก็จะไป อันนี้มันก็จะเป็นแบบไฮโดรคลอริกก็จะเป็น H บวกกับ Cl ลบละลายอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วไอ้ตัว M อ่ะ มันก็ต้องให้อิเล็กตรอนตัวนี้ถูกปะ แล้ว M มันจะให้อิเล็กตรอน H บวก H บวกก็จะกลายเป็น เอช สอง เป็นฟองแก๊สลอยขึ้นไป วูวู แล้วส่วน M พอให้อิเล็กตรอนปุ๊บ ตัวมันเองอ่ะ จะกลายไปเป็น M บวก ถูกปะ คือจะติด จะพอให้อิเล็กตรอนปุ๊บก็จะแบบเป็นบวก ถูกไหม สีจางไปเปล่า ถูกปะ พอให้อิเล็กตรอนเสร็จปุ๊บ ตัวมันจะกลายเป็น M บวก เนาะ อันนี้เป็นแท่งโลหะ M เราให้อิเล็กตรอนกับ H บวกไป H บวกก็เลยกลายเป็นแก๊ส ปุ๊บปุ๊บ เขาเลยบอกว่าเกิดปฏิกิริยา เพราะว่ามันเกิดแก๊สลอยขึ้นไป ใช่ไหม แล้วเขาบอกว่ากับสารละลายกรด แสดงว่าอันนี้แสดงว่าตัวไหนดีกว่า ตัวไหนเป็น เขาถามถึงตัว reduce ใช่ปะ คือความสามารถในการให้อิเล็กตรอน แสดงว่า M อ่ะเป็นตัว reduce ดีกว่าไฮโดรเจน ถูกปะ มันเลยยอมให้อิเล็กตรอนกับไฮโดรเจน อ่ะ เขียนไว้ความสามารถในการ reduce เนอะ เขาก็ต้องบอกว่า M เนี่ยดีกว่าไฮโดรเจนและ คราวนี้เขาบอกว่าแต่ไม่ทำปฏิกิริยากับ คิว เอส โอ สี่ ก็คือเหมือนเดิม อันนี้เป็น M เหมือนเดิม แล้วอันนี้ในนี้ก็ต้องมีแบบ Q บวกกับ เอส โอ สี่ ลบ สองลบถูกปะ แล้วมันบอกว่ามันอะ Q ต้องเป็นสองบวกด้วย มันจะได้รุนพอดี แต่ M อะไม่ยอมทำปฏิกิริยากับตัวนี้คือ M อะให้อิเล็กตรอนตัวนี้ไม่ได้ ไม่ยอมให้ ไม่ให้ แสดงว่า Q ต้อง ให้ดีกว่า ถูกปะ M เลยไม่ยอมให้ Q เพราะฉะนั้นแสดงว่า Q อะ ต้องให้ดีกว่า M ถูกไหม คราวนี้เราก็เรียงได้เรียงได้แล้ว ส่วนโลหะ Q ละลายในสารละลายไฮโดรคลอริก อ่ะ ถ้า Q ละลายในไฮโดรคลอริกเป็นไง เป็น Q ใช่ปะ อันนี้ไฮโดรคลอริกเนาะ แสดงว่า Q อ่ะให้ไฮโดรคลอริก ไฮโดรคลอริกกลายเป็น เอช สอง แล้ว Q ก็ละลายมากลายเป็น Q สองบวก Q ยอมละลาย แสดงว่า Q ให้ดีกว่าไฮโดรคลอริก ให้ดีกว่า อ่า แสดงว่าที่เราคิดถูก ก็คือ Q มากกว่า M มากกว่า H สองบวก อันนี้คือความสามารถในการ reduce ใช่ปะ แล้วเขาถามว่า ข้อใดมีความสามารถในการ reduce น้อยที่สุด ก็คือจึงต้องเป็น H สองบวก แต่นี้เป็น H บวก reduce ได้ไหม H บวก reduce ไม่ได้ เพราะอะไร reduce คือให้อิเล็กตรอน แต่ H บวกมีอิเล็กตรอนไหม อันนี้ ไม่มี อิเล็กตรอน reduce ไม่ได้ เนาะ อันนี้ผิดไม่ใช่ Q Q สองบวกก็ไม่มีอิเล็กตรอนเหมือนกัน reduce ไม่ได้แบบเดียวกันเลย ส่วนเราเทียบ Q กับ M แล้วเหลือ Q กับ M ก็จะได้ว่า M น้อยกว่าตอบ M โอเคปะ อ่ะ ข้อนี้ ทำข้อนี้ต้องรู้อะไรบ้าง ทำข้อนี้ต้องรู้อะไรบ้าง ทำข้อนี้เราจะต้องรู้ก่อนว่า reduce ความสามารถในการ reduce คือความสามารถในการให้อิเล็กตรอน อันนี้ต้องจำให้ดีนะ มันจะมีปฏิกิริยาสองอันใช่ปะ ปฏิกิริยา reduction คือเป็นปฏิกิริยาที่ มีการ รับอิเล็กตรอน ถูกปะ กับปฏิกิริยา oxidation ให้อิเล็กตรอนใช่ปะ ปฏิกิริยามีการ มีการให้อิเล็กตรอน แต่ว่าถ้าตัว reduce จะเป็น ตัวให้ อิเล็กตรอน ตัว oxidize เป็นตัวรับอิเล็กตรอน อันนี้จำให้ดีนะ เห็นป่าวว่าคำนี้มันจะสลับกัน อืมก็คือเหมือนกับตัว reduce เนี่ยเป็นตัวให้อิเล็กตรอนทำให้เกิดการรับอิเล็กตรอน ก็เลยเป็นปฏิกิริยา reduction ประมาณนี้ โอเคไหมจำให้ได้ ปฏิกิริยา reduction คือปฏิกิริยาที่มีการรับอิเล็กตรอนในปฏิกิริยา ปฏิกิริยา oxidation คือปฏิกิริยาที่มีการให้อิเล็กตรอนในปฏิกิริยา ตัว reduce คือตัวให้อิเล็กตรอน ส่วนตัว oxidize คือตัวรับอิเล็กตรอน โอเคนะ เพราะฉะนั้นพอเจอโจทย์ข้อนี้ปุ๊บ อย่างแรกที่น้องๆต้องรู้ก็คือต้องรู้ว่า ความสามารถในการ reduce เนี่ยคือความสามารถในการให้อิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นเราก็เทียบทีละตัว เทียบว่าถ้า M เนี่ยจะให้มันเกิดปฏิกิริยาแปลว่า M ยอมให้ M ยอมให้แปลว่า M มีความสามารถในการ reduce มากกว่า เอช สอง ถ้า M ไม่ให้แปลว่า Q มีความสามารถในการ reduce มากกว่า เทียบไปก็จะได้คำตอบออกมานะคะ โอเคนะ เรื่องนี้ง่ายนะ ต้องเก็บคะแนนไว้เยอะๆ ค่ะ